สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาเปิดกล่องสุ่มกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด 3 กล่องนะคะ มีทั้งแบบกล่องใหม่ยังไม่แกะเอามาลุ้นเอง แล้วก็จะมีแบบที่แกะเช็คการ์ดในไลน์เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ พิกัดของทั้งหมดเราจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวมาแกะที่กล่องแรกกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ กล่องนี้จะเป็นน้อง Baby Three นะคะ เป็น Baby Three V1 ค่ะ น้องจะมีทั้งหมด 8 แบบกับอีก1 Secret นะคะ อันนี้แกะเช็คการ์ดมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แกะซองค่ะ เดี๋ยวได้มาลุ้นตาเองนะคะ ค่ะ ตัวซองจะเป็นแบบนี้นะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าปอยจะได้เป็นตาแบบไหน นี่ค่ะ ปอยได้มาเป็นน้องแมวม่วง หน้าผากสีชมพู ตากลิ้งซ้ายขวา ปากแลบลิ้น แล้วก็แก้มแยมโรนะคะ นี่ตัวนี้เบลเบลน่ารักมากเลยค่ะ ถูกใจมากนะคะ น้องหน้าตาน่ารักมากเลย ด้านหลังจะมีหางน้องแมวแบบนี้ค่ะ น้องแมวม่วงเป็นสีม่วงแบบสวยนะคะ เป็นม่วงพาสเทลค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายกับขวาจะมีที่สำหรับห้อยสายคล้องนะคะ นี่น้องแมวตัวนี้น่ารักมากๆค่ะ ทีนี้มาดูที่การ์ดของน้องกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องแมวม่วงนะคะ ทีนี้มาดูที่กล่องที่2กันต่อค่ะ กล่องนี้จะเป็นน้อง Qoqo to sea with you นะคะ คราวนี้จะมีทั้งหมด 9 แบบกับอีก1 Secret ค่ะ มาดูกันว่าปอยได้เป็นตัวไหน นี่ค่ะ ที่ปอยได้มาจะเป็นน้องใส่ชุดว่ายน้ำสีแดงนะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ สีสันสดใสนะคะ น้องมี prop มาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น prop ของน้องค่ะ prop ของน้องจะเป็นแตงโมแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีร่มคันเล็กๆนะคะ พอวางคู่กันแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้น่ารักถูกใจมากนะคะ ดีใจที่ได้เป็นตัวนี้มาค่ะ ทีนี้มาดูที่การ์ดของน้องกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องชุดแดงนะคะ ทีนี้มาดูที่กล่องสุดท้ายกันเลยค่ะ กล่องนี้จะเป็นที่ใส่บัตรน้อง Crybaby นะคะ สำหรับที่ใส่บัตรอันนี้จะมีทั้งหมด 6 แบบนะคะ กับอีก1 secret ค่ะ ตัวที่ปอยอยากได้ก็จะมีน้องกระต่ายแล้วก็น้องอลิสนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าปอยจะได้เป็นตัวไหน นี่ค่ะ ที่ปอยได้มาจะเป็นน้องกระต่ายนะคะ เป็นตัวที่ปอยอยากได้ที่สุดเลยค่ะ น้องกระต่ายสีชมพู สีหวานน่ารักนะคะ เดี๋ยวมาดูการ์ดของน้องกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของที่ใส่บัตรน้องกระต่ายนะคะ ตัวนี้น่ารักถูกใจมากๆเลยค่ะ น้องจะเป็นแบบที่ใส่บัตรนุ่มๆ หรือว่าจะใช้ใส่รูปก็ได้นะคะ อันนี้ ที่ด้านหลังเป็นซิปแบบนี้ค่ะ ใส่บัตรเข้าไปทางนี้นะคะ ใส่เป็นรูปก็ได้ เดี๋ยวปอยจะลองใส่การ์ดน้อง Baby Three อันนี้ลงไปดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ ดูน่ารักดีเลยค่ะ แล้วก็ส่วนของที่ห้อยจะเป็นแบบนี้นะคะ มีเป็นสายสำหรับถือ แล้วก็มีเป็นห่วง กลมสีชมพูแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ห้อยกับกระเป๋าได้นะคะ น่ารักดีมากๆเลยค่ะ อันนี้นุ่มนิ่ม ใส่รูปก็ได้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ